ไอตัว มันมีจุดเปลี่ยนอยู่อันหนึ่งคือได้ตอนปี2เนี่ยได้โอกาสไปฝึกงานบริษัท ให้เช่าอุปกรณ์ถ่ายหนัง แล้วได้เดินเข้าไปในวงการหนังแล้วมันรู้สึกแบบ เฮ้ยมันเป็นโลกอีกโลกอะ เรารู้สึกว่าหนังอะมันเป็นอีกโลกหนึ่งจากชีวิตจริงแต่ว่ามันเป็นโลกที่สนุกมาก ก็เลยได้เริ่มเรียนรู้ตอนนั้นน่ะถ้าจำไม่ผิดหนังเรื่องแรกที่ได้ตอนเป็นฝึกงานก็ประมาณบุญชู9อะไรถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นน่ะเนาะ แล้วเราก็ได้ฝึกงานไปพักหนึ่งพอกลับมาเรียนเนี่ยจริงๆอ่ะปีถัดไปถึงจะเป็นปีที่เป็นฝึกงานจริงๆเราก็เลยเลือกกลับไปฝึกงานที่เดิมทีเนี้ยมันก็เลยเป็นเหมือนเป็นการตอกย้ำให้เราเห็น มากขึ้นกว่าเดิมมันพาเราไปมากขึ้นกว่าเดิม ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สนุกมากๆ จริงๆ Balance Board เนี่ยเรารู้จักมันมาพักหนึ่งแล้วนานแล้วแต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่ได้เห็นความสำคัญ ว่ามันทำอะไรคือด้วยความที่เล่นบอร์ดพวกนี้อยู่แล้วอ่ะเราก็เลยมองว่าเฮ้ย มันเป็นบอร์ดที่ยืนอยู่กับที่อ่ะมันดูไม่สนุกเลยอยู่เฉยๆเลยไม่รู้จะทำอะไรได้ก็เลยมองข้ามมันไป แต่มาวันหนึ่งเมื่อตอนโควิดก็คือ อยู่กับเพื่อนที่พัทยา แล้วเพื่อนน่ะไปรื้อของในห้องเจอ Balance Board อยู่ชุดหนึ่ง เราก็หยิบออกมาให้ดูเขาบอกอ้าว มีแล้วทำไมไม่เอาออกมาเล่นเราก็พูดแบบนี้แบบมีแล้วทำไมไม่เอาออกมาเล่นก็ไม่รู้เขาลืมไปแล้วว่าเขามีอยู่เราก็เลยแบบอ่ะ ไหนเดี๋ยวลองมาเล่นดิลองมาดูว่าเราเล่น แบบไม่รู้จะทำอะไรอ่ะโควิดอ่ะนะก็เล่นหัดเล่นเพราะโควิดมันล็อกดาวน์ทำอะไรทุกอย่างเราก็ไม่รู้จะทำอะไรอันนี้เป็นสิ่งเดียวที่เรายังคง ได้เล่นบอร์ดไม่ได้ออกไปเล่นนอกบ้านมันออกไปไม่ได้ใช่ไหมเราก็ได้เล่นบอร์ดอยู่ที่บ้านเรามันก็เลยทำให้แบบ ไปได้ทุกวันแล้วอยู่กับมันทุกวันน่ะมันก็เลยออกจากมันยากเราเชื่อว่าทุกคนน่ะเป็นเหมือนกันหมดช่วงโควิดถ้าใครอยู่กับอะไรเยอะๆนานๆน่ะมันจะกลายเป็นชีวิตเราไปเลยทันทีนึงใช่ไหมในช่วงโควิดมันเปลี่ยนตัวเราไปเลยเพราะฉะนั้นมันก็เปลี่ยนเราไปเหมือนกัน ทำให้เราอ่ะ รู้สึกว่า อยากบอกคนอื่นเพราะมันดี มา balance ชีวิต ได้ก็ตอนที่ทำ balance board อะ คือไม่ได้คิดว่ามันจะช่วยเรื่องจิตใจของเราขนาดนี้เพราะว่า ปกติเป็นคนที่แบบ ทำงานหนัก คือ อะไรก็แล้วแต่เอางานมาก่อน เพราะว่ากลัวเราเป็นด้วยความที่เป็นฟรีแลนซ์ด้วยแหละมันจะต้องหางานไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดอะ หยุดเมื่อไหร่ก็ไม่มีเงินไม่มีเงินก็ไม่มีกินมันหยุดไม่ได้ อะไรมาก็ต้องเอาก่อนทำก่อน แต่ณวันนี้ พอได้มาทำเกี่ยวกับ balance ปุ๊บเนี่ย พูดจริงๆมันคือธุรกิจอันแรกในชีวิตละกันที่เป็นของตัวเองจริงๆที่เป็นของตัวเองจริงๆเนาะ มันเป็นเล็กๆก็จริงแต่ว่าแค่รู้สึกว่า มันเหมือนเป็น เครื่องยึดเหนี่ยวให้เราอะ เข้าใจคำว่าสมดุลของชีวิตมากขึ้น เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเล่น balance อะเราจะต้องนึกถึงว่า มันจะต้อง สมดุลยังไง แค่ไหนคือพอ อันไหนคือน้อยไปอันไหนคือมากไปมันกล่อมตัวเองอยู่ทุกวันน่ะมันก็เลยมาทำให้มันนึกถึงชีวิตด้วยว่าจริงๆแล้วชีวิตอ่ะมันก็ต้อง balance เหมือนกัน คือถ้าเราเอียงไหล่ ซ้ายขวาสิ่งที่เกิดกับให้ feeling เหมือนอันนี้มันเป็นทรงเซิร์ฟ มันก็จะให้ feeling เหมือนการเล่นเซิร์ฟบอร์ดอันนี้ ชีวิตทุกคนมันต้องการเงินอยู่แล้ว ถ้า เรามีเงิน แต่เรามีหนี้ ชีวิตเราก็ไม่ได้สบาย มันก็ต้องหาเงินที่มาหาเอาเงินที่หาได้อะมาใช้หนี้แต่ถ้าเราไม่มีหนี้ เราก็ไม่ต้องเอาเงินเนี่ยไปใช้หนี้ถูกไหม มันก็เป็นกลายเป็นเงินใช้เป็นเงินเก็บได้เพราะนั้นเราก็เลยกลับมานั่งคิดใหม่ ว่าเราจะทำยังไงกับชีวิต สุดท้ายคือตัดภาระออกให้หมด ไม่ต้องมีหนี้พยายามทำตัวให้เบาที่สุดคือลดภาระออกให้หมดซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกเป็นคนไม่ได้อยากได้อะไรอยู่แล้วแต่ว่า manage มันใหม่ ไม่สร้างไม่อะไร พยายามต่อยอดสิ่งที่มีอยู่ด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุดแต่ไปให้ได้ไกลมากที่สุดอันนั้นคือสิ่งที่กลับมานั่งคิดใหม่ เริ่มใหม่ทำใหม่ โดยที่ไม่ต้องเป็นหนี้ พอไม่เป็นหนี้ปุ๊บมันสบายขึ้นเยอะเลย รายได้อะลดลงกว่าเดิมอะ เป็นครึ่ง แต่อยู่สบายกว่าเดิม เป็นครึ่งเหมือนกันเพราะว่าไม่ต้องออกไปทำงานหนัก ไม่ต้องไป เหนื่อยไม่ต้องไปต่อสู้ดิ้นรนอะไร พอกลับบ้านมามันก็ไม่ต้องใช้เงินเยอะเพราะมันไม่มีหนี้ เราก็เลยคิดว่าเราดีขึ้นโดยการที่ ปรับ โครงสร้างชีวิตของตัวเองใหม่ เพื่อให้มันสมดุลมากขึ้น